สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชชิตสัมภลัตติง ชิตสัพพลัตติง โคลัมปนะ โคลัมปนาละวกมัคคมัทธยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมัสนีวสุธาลุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัก อุคิตตคักขมติหัตถสุทธะสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธี พิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตมุ ทะลังอิวะคัพพินียา จินจายะ ทุถะ ทุถะ วจนังชนกายมัชเช สันเตนะ โสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัจจกวะ มติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโลปติมนัง วาทาพิโลปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขา หทิฏฐิภุชเคนะ สุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิต ทิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชะยะมังคะละอัฏฐคาถา โย วาจะโน นิวาจะโน ทินะทิเน สะระเต มะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัททวานิ มุขขัง สุขัง อธิคะเมยยะ นะโร สุปัน สะปัญโญ มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปุเร ปุเรตวา ปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิภิ ปัตโตสัมโพธิภิ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเสปตวิโปคะเล อภิเสเกสัมพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุตติตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตน โสถิงกโลนเตทะ วิหารมันทะเล เถราจะมัจฉานวกา จะภิกขโว สาลามิเก ทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ฐาตุจิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธะรา จะ ปุคคะลา สังโฆ โหตุ สะมัคโควะ อัตถายะ จะ หิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัม สัทธัมโม สัมเพปิ ธัมมะจาริโน วุฑฒีง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเม อะริยัปปะเวทิเต ปะสันนา โหตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสะเน สัมมาทารัง ปะเวชชันโต กาเล เทโว ปะวัสสะตุ วุฑฒีภาวายะ สัตตานัง สะมิทธัง เนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตะชัง นิจจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุ สัพพะสา สัพพะทา สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิพทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิสโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญะ ปุญญะสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวะนะภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลัปปัตตา ปัจจา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน